ครับเนี่ยสวนสาธารณะพญาแถนจังหวัดยโสธรนะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะวันนี้พาท่านมาชมนะการทำงานของจังหวัดยโสธรที่งานประเพณี นะจุดบั้งไฟนะครับ ประจำปีนี่แหละเขาบอกว่ายิ่งใหญ่มหาศาลนะยิ่งใหญ่ในประเทศไทยมีที่เดียวก็ว่าได้นะครับ บันทึกแดนสยามนะครับที่พาท่านไปนะครับ
แล้วผมมีน้ำก็ใส่อีแตกขึ้นมา สูบขึ้นเลนลงไปบัดครับ ประเพณี อันมายโสประเพณีก็ต้องได้เรียนตมถ้าบ่ถือ
ใครตบใครตบ
มันมีหลาย
นำลงคน
เอาแมวเดี๋ยวนี้นะแมวนี่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บ ไฮไลท์ไว้เดี๋ยวจะคุยกับพี่เขาก็เขตที่นี่คือห้ามเข้าอันตรายที่เราพูดถึงนะ
พร้อมครับ 5 4 3 2
ไปครับ ส่วนตรงโน้นน่ะเอาไว้ลงตม
ครับ
ใช่ไหมไอ้เขตแดงๆเนี่ยที่รอบๆเนี่ยห้ามคนเข้ามา
ครับ ครับ
ได้เฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะเพื่อความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมนะนี่คือนะความปลอดภัยของชาวจังหวัดยโสธรนะฮะที่ให้ผู้ชมว่า ถ้าอยู่ใกล้ๆเขาบอกว่ามันไม่ปลอดภัยใช่ไหมมีข่าวหลายที่แต่เดี๋ยวนี้ปลอดภัยแล้ว
ครับ ครับ ปลอดภัยแล้วครับ
เรากักบริเวณไว้ให้
ครับ
นะฮะไม่เกี่ยวข้องก็อย่าเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะครับถ้ามาเที่ยวงานนี้นะครับเอาที่เขาเจ้าหน้าที่เขากักไว้ให้
ครับ ครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเพื่อความปลอดภัย
ครับ ครับ
นะฮะ
นี่ปลอดภัยแล้วครับ ตรงนี้ห้ามลอดเข้ามาเลยครับ <laughs> ถ้ารอด
เดี๋ยวมันก็ต้องมีบ้างละรอดนะ
ครับครับ
ห้ามรอด
ห้ามลอดเข้ามาแล้ว
ยิ่งห้ามยิ่งชอบ
ครับ
<laughs> นะครับเป็นปกตินะฮะ
ยิ่งห้ามยิ่งชอบ
อันนี้ก็จะเป็น ไว้ ไข่แพะนะมาลงตม
ครับ ใครแพ้มา
ง่ายๆสูบน้ำขึ้นมา
ครับ ครับ
นะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เห็นคุณพี่ สูบน้ำขึ้นมานะฮะปั่นเครื่องสูบน้ำขึ้นมา เพื่อจะ เป็นประเพณี
ครับ
นะครับจริงๆแล้วน้ำมันก็มีพอมีอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ถ้าไปลงตรงนู้นมันจะลึกไปเนาะ
ครับ
ตรงนี้สนุกกว่านะฮะ
ปลอดภัย
ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมกลับลาคุณพี่ก่อนนะครับวันนี้จะเดินทางกลับแล้วกันแหละนะครับคุณพี่ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
มาทำรายการไปออก
ยังไม่รู้เลยมันมีทั้งออกดาวเทียมด้วยไงเดี๋ยวออกทั้ง อินเทอร์เน็ต
เคยไปไหม
ไม่เห็นเลย งานเขาเหรอ
จ้ะ
ไม่ได้
ห้ามเที่ยวเลยครับ ดูบอกเวลากันพร้อมนี่ครับ
อันเนี้ยนะ เอาโทรไปแล้วโทรเวลาแล้วใช่ไหม
ครับ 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 ซึ่งสิอะไร
อืม
คือรอว่าไป
รู้
ไปออกอยู่ครับ
ที่ไหนมีอ่ะ
อยู่บ้านผมมีแล้วครับตามอาจจะมีแบบว่าสัมผัสเกี่ยวด้วยหยังมาไถให้
เออ
ไถธรรมดาคาดแบบพื้นบ้านนะครับ
บะนามีใช่ไหม
ครับมีครับอยู่บ้านครับ
โอเคไหม
บ่ได้ไปไสครับอยู่กับหน้าโดยเฉพาะเลยครับ
เอาแล้ว หลังจากเนี้ยพูดถึงเนี่ยผมจะให้ไอ้ไถนาตรงเนี้ยเนอะ
ค่ะ
เอาอะไรไถอ่ะ
อันนี้รถ
แต่
ไม่สวย
ไถเฮ็ดหลอก
นั่นแหละ
เอออย่างเงี้ยมันหลอก
แบบว่า
ค่ะ
สวยเลย
เพราะว่าไปทางโน้น มันจะสะดวก
ที่ไหนอ่ะ
กุดซุ่มครับ
อ๋อกุดชุม
ครับ
อ๋อนั่นอยู่นู่น เดี๋ยวผมโคงานผม งานผมกัน
ครับ
ตบมือให้กับ MC จำเป็นของเราด้วยนะครับผมตอนนี้ MC จำเป็นของเรานะครับ
ก็ขอมาติดต่อขอรับได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ นะคะที่กองอำนวยการแห่งนี้ค่ะ ท่านใดที่ทำพวงกุญแจรถยนต์หล่นหายนะคะ เชิญติดต่อได้ที่กองอำนวยการนะคะ หัวหน้าคณะของแต่ละกลุ่มนะคะของแต่ละทีมนะคะทีนี้เป็นครูของครูบ้านเหนือวัดศรีราชค่ะ ค่ะขอความร่วมมือขบวนนางรำของแต่ละขบวนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับลีลาการร่ายรำของคุณป้าอยู่ใน ชุมชนบ้านหัวตะวันนะคะในวันนี้ก็ได้มาร่วมกันอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ให้คงอยู่ ในปัจจุบัน
ที่หนึ่งที่เราอยู่ตรงนี้